วันนี้จะพามาดูต้นไม้ที่ปลูกไว้ เห็นพื้นแฉะๆก็เลยอยากปลูกต้นไม้ไว้ ปลูกได้4หลุมครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวนี้มีทองอุไรนะครับ ต้องพูนดินขึ้นมา ถ้ามันโดนน้ำเยอะๆ มันอาจจะ ตายได้ นะ แล้วก็เราก็จะปลูก พวกว่านหางจระเข้นะฮะแล้วก็มีตะไคร้ รวมถึงดาวเรืองนะครับ ยังที่อยู่มุมๆอีกนะครับ ก็พวกแตงโมแล้วก็ ฟักทอง ก็ปลูกลงไปแล้วนะครับ นี้ก็แต่ละหลุม แต่ละหลุมก็จะเห็นนะครับ เราจะปลูกในลักษณะเดียวกัน นะทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้เป็นร่มนะครับ เดี๋ยวต้องตัด กิ่งไม้ที่อยู่ข้างบนออกนะครับ อันนี้เป็นหลุมที่3นะครับ มาดู นะหลุมที่4ก็จะเป็นเนินดิน นะก็เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ปลูก4หลุมนะครับ ก็คงรอทองอุไรออกดอกแล้วก็ ไม้ผลนะครับ อย่างเช่น ฟักทองแตงโมนะครับ เดี๋ยวค่อย เอามาถ่ายวิดีโอให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ